โอ้ถ้ามันบานอย่างไหนฉันจะโคตรสวย
ดูดิดูดิ เชียมเลยเว้ย เชียมแมวเลยเนี่ย จริงๆมันมีตั้งแต่หลุมนะครับ แต่ว่าเอารถมาจอดบนนี่นะ อย่างไก่ เฮ้ยคุณมีมีที่ยืนให้ตัวเนี่ย นี่ตลอดแนวเลยเว้ย ไป
เนี่ยก็จะหันหมูต้นสนกับต้นอันเนี้ยที่จะขึ้นไปกันได้ ต้นนี้มันจะตาย
มีเดี๋ยวไปที่ไหนก็จะมีต้นสนนั้น <laughs> ต้นสนเยอะ อันนี้ทุ่งดอกบัวตองเนี่ย โอ้ยอย่างนะ
หนาว
อันนี้จอดได้แนวเดียวนะลายปุ่นห้ามจอดโอ้โห ลมโคตรแรงไง ทุ่งดอกบัวตองแม่อูคอนะ บอยนี่คืออย่างเข้าไปนี่
ฮะ มันจะย่างขึ้นไปบนพูดป่ายบนเลย
นี่นะ
นั่น
ไปเร็วๆ
ได้จะไปกะ สูงเลยบนมันเลย
ผมไป
แต่มันจะวิววิวมันจะงามนะ
อ๋อเอาไปตั้งนี้ขึ้นได้กะ
ได้
เออก็ไปตั้งนี้เอากะ
เดี๋ยวย่างขึ้นเหมือนกันอ่ะ
ก็ย่างขึ้นนะกะ แต่ถ้าตั้งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน
ก็อ้อมขึ้นเหมือนกันก็เป็นขั้นได้ขึ้นไป
แต่ว่ามันมัน มันจะเป็น คิดว่า มันคงจะรับแบบเนี้ยนะ อ๋อมันไปมันไปเรื่อยๆนะ ประมาณเนี้ยนะ ประมาณนี้สุดตังแหละ แล้วเราก็จะเห็น
อ๋อเหี้ยโคตรหนาว
แค่เนี้ย นะ ผมว่าไปเดินตีถนนดีกว่า มันน่าจะเห็นวิวดีกว่าเนอะ
หนาวอ่ะ หนาวอ่ะ
ยัง
ถ่ายกล้องเอากล้องมาไหน มัน
เฮ้ยไปถ่ายทะเลหมอก
นี่ เขาจะบอกว่าอากาศมันหนาวอ่ะ ขอตั้งแอร์ตั้งหัวแล้ว
เขามาจากกันไปเขานัดกันหกโมง <laughs> กี่โมง แน่
ไก่นะ
โอ้ไก่เกินเนี่ย คน
อืม
โอ้ โคตรไก่
ต้องพูดเป็นทะเลหมอกหมดเลย
บรรยากาศดีมากเลยนะ ไป คือแบบถ้ามีมีโดรนอะบินบนเนี่ยโอ้โหโคตรสวยนะ ถ้ามีโดรนอะ ดูขนลุกเลย อากาศอะไรเนี่ย
อากาศมันบอกเย็นเย็นเย็นนะแต่ว่าลมมันลมตลอดลม
ใช่ใช่ใช่ เสาสองเนี่ย มึงอย่างเนี่ย
ไม่ได้หนาวเลยนะ ไม่ได้หนาวเลย อุ้ยหนาว
ไปไป ไอ้เข้าไปพอแล้วคือว่าเขาเดินถนนเขาจะได้เห็นวิวยี่มากกว่า
หนึ่ง
เมื่อกี้อ่ะ
เอาไปขี้
กูจะไปที่ที่ไหน เข้าไปอยู่ปะโคนบอก
ทุ่งดอกบัวตอง มันมันเดินขึ้นไปสุดถึงไหน
พุทธศาลาพุทธ
แล้วก็ตึกศาลาหั่นมั้ง
ครับ
เอาไปเอาไปตึกศาลาเนาะ
ถามคนข้างหลังเลย
ไปเลยไปเลย เอออยู่กับลูกแล้วน่ะ
แต่ศาลาอาจจะถ่ายรูปงามนะ
เออมาเป็นอย่างเลย น้ำน้ำอะไรมันดอกบัวตองยังกันนะ
นี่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 บนท่านมีที่ถ่าย
เออบนนั่นนะปอต้องขึ้นไปสั่งของสลายอย่างที่ไง
จะขึ้นไอ้จะขึ้น
มันเป็น
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันเป็นมุมบางคนอ่ะมันเป็นมุมอะไรอย่างเหรอจะหันถนนเส้นนี้เป็นตังโก้งแล้วก็จะหันทุ่งบัวตองไง
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ก็นี่ก็ขึ้นนี่อยู่ดีนี่มันก็
เพื่อนนี่ไม่ได้
นี่ดูดูดู
เดี๋ยวเขาจะมีพิธีเปิดงานเทศกาลทุ่งบัวตองหมูมือใด
อ๋อจะมีมีงานอยู่
แต่ดอกมันบานเยอะอยู่หน่อย
ครับ ปีนี้บานบัวอ่ะ
มันต้อง มันต้องมาประมาณวันที่อย่างนั้นมันจะบานเต็มเลย
เอ่อสักปลายปลายเดือนเนี่ยกัน
เปิ้นพฤศจิอย่างก็งามนะคนเกิดเดือนนี้ก็รอนะ นะ เออไปขึ้นทางไหนน่ะ ขึ้นของเปิ้นได้ก็ ท่านขึ้นได้ครับ เดี๋ยวขึ้นบนนะ อ๋อมีกะบริการด้วย โอ้ยขึ้นสูงไป ไม้ไผ่นี่ โคตรแข็ง ว้าว ขึ้นสูงๆด้วย
ครับผมเชิญเลยครับ
<laughs> ครับ ดูดิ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  อ่า เจียวเจียวเจียวแต่ว่าลมแห้งมากเลยนะ
แม่นครับไอ้เออเพราะว่ามันมันจะมีช่วงที่ประมาณวันเสาร์นะครับที่ลมไอ้หนาวมานะครับผมช่วงก่อนบ่จะมีนะครับลมแบบนี้นะครับ
นี่กำลังมาแล้ว
แม่นครับผม <laughs> เย็นมากเลยครับ อาบน้ำตอนเช้านี่ลำบากใจมาก
เป็นจังหวัดเดียวที่อากาศโคตรดีแล้วมัน
<laughs>
มันเป็น
เอ๊ะ
ธรรมชาติจริงๆอ่ะ
ตำบลพุ่นก็ยังมีนะนายเป็นอ่าน้ำตกแม่สุรินทร์บ้านผาคีนะครับอันนั้นก็สวยครับผม
เดี๋ยวเขาเห็นน้องว่าจะไปอยู่
มี อ๋อบรรยากาศดีมากเลยครับบนพุ่นนะครับ
มัน ครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยหนองเขียวนะครับ <laughs>
น้องเขียวนี่เป็นอย่างไร
มันมันมันจะเป็นอ่างน้ำแบบเนี้ยครับอ้ายแต่บรรยากาศนะมันเหมือนอยู่ใจกลางของหมู่บ้านนะครับ
น้องเขียวอยู่นี่นี่นี่นะครับ
อ่าอยู่อยู่ในโซนของแม่ฮ่องสอนแต่มันมันตางมันไปถึงได้ครับ
อืม
ครับผมห่างจากตรงนี้ไป ประมาณร่วมสิบสิบประมาณซาวโลได้อะครับผม
อืม
ครับผมแต่ตังสะดวกอยู่นะครับผม <laughs> ขอบคุณครับไอ้ครับ
ครับ <laughs> ครับ อยู่ความเป็นธรรมชาติอะนะ อืม เดี๋ยวผมจะไป ตำบลปุ่นนะ ตำบลปุ่น น่าจะวิวดีกว่าเพราะมันสูงอะนะ นี่แบบ นี่คืออย่างนี้ น่าจะเป็น ร้านขายของอะนะ แต่ว่าน่าเขาน่าจะรอเทศกาลอยู่นะ ไปอย่างนี้เนี่ย โอ้ ผมผมจะไปบนปุ่นไปไปทางนี้ครับ
ไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปพุ่นน่ะ
ไปทางนี้เหรอครับ
ไปต่อไปทางนี้ครับ
ไก่ก็ครับ
บอกไก่ได้ได้ไปนี่แล้วครับขึ้นจอยนี่
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นห้องน้ำครับนี่
ครับหัวหน้า
ไปอ่ะบนปุ่นงาม ไอ้รอไอ้กำ เดี๋ยวผมจะไปคนเดียวนะเพราะว่ามันสูงไอ้แพมันสู้ เอาไปเอาไป ผมชอบในบรรยากาศแบบนี้แบบ ครั้งหนึ่งเขาต้องต้องไปนะ ถ้ามันกลางเดือนมันจะ บานเต็มกว่านี้นะ แต่ว่าเขามาในช่วง ต้นต้นเดือนนะ แค่นี้ก็สวยแล้วแหละ น่าจะตก แต่อากาศเย็นมากเลย ว้าว มีศาลามีศาลาด้วย <laughs> ขึ้นไปไหนเนี่ย ขึ้นไปไหน ตัวนี้โอ้ สวยว่ะ โอ้โหดูลม ดูลม นี่นี่ สูงกว่าระดับน้ำทะเล พันหก พันหกเมตร ผมจะขึ้นไปบนอ่ะเดี๋ยวหาตังขึ้นก่อน น่าจะตรงนี้แหละ อันนี้ขึ้นไปบนเนี่ยครับ
ค่ะถึงยอดเลยค่ะ
ตีศาลาเขียวนี่นะครับ
มีห้องน้ำด้วยครับ
<laughs> แต่ว่าอิด
มาคนเดียวกันครับ
มาก็เพื่อนครับแต่เขามาขึ้น
อ๋อ
คุณจะเป็น
คุณจะเป็นหนึ่ง
number one เลย
อันนี้เป็น อ๋อประวัติประวัตินี่ มีจุดเอ้ยแต่แต่มันดีนะมันมันมันมี เวลาเขาอิดอ่ะมันจะมีจุดที่หนังพักไงไม่หินอ่อนอย่างเงี้ย มีห้องน้ำคือทุกจุดเลย โอ้ ทางขึ้นก็จะประมาณนี้นะเนี่ย นี่ <laughs> โอ้จะ อ่อนแข็งไหม โอเคโอเคทนทนทน ปวดแข้งมากเลย วันนี้ทั้งวัน ดูเขาจะเอวกันกี่ตีกันเนี่ย อีกหน่อยเดียว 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 อ่า โห โคตรอีเลยว่ะ ได้ขึ้นดอยเหมือน แต่ ตรงเนี้ย เห็นวิวประมาณนี้นะ นี่ ถ้าไปอยู่ศาลา สวยกว่านี้แน่นอน ไป ฮ่า ฮ่า เดี๋ยวนี้ ครับผม นี่ นี่ หอบเลยกู <laughs> ตรงนี้ตรงนี้จะเห็นวิวแบบนี้ โอ้ย ถึงแล้วเว้ย ตรงนี้ผมว่า ตั้งแคมป์ได้หรือเปล่า แต่ หน้าตั้งมากเลย โอ้ ทุ่งบัวตอง แม่อูคอ เดี๋ยวผมขึ้นยืน เจ้า อีดว่ะ โอ้โห ตรงเออ ตรงศาลาเขียวๆ ตรงนี้เป็น ผมพูดเป็นศาลาอย่างนะแต่ว่า เอาไว้เป็นนั่งพักหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จะไปหาจุดถ่ายรูปอยู่วะ นี่คือห้องน้ำนะ เนี่ยมันดีตรงที่ว่า ขึ้นมามันจะมีที่พัก มีห้องน้ำให้ตลอด แต่ตรงนี้น่าตั้งแคมป์มากเลยนะ ทุ่งบัวตองนะ แม่อูคอแม่ฮ่องสอน มาถึงแล้วเว้ย ลงมาแล้วนะ ดูดิ สวยจริง แต่จริงมันมีจุดเช็คอินตั้งหลุมขึ้นมาแหมนะครับมีคนถ่ายรูปด้วย แต่ว่า เลือกที่จะมาจอดรถไปตรงนี้นะ เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวตรงนี้นะ หลุมคงบ่ไปแล้วแหละ เดี๋ยวไปเสาะตีเอลตีอื่นต่อ จุดเช็คอิน ตรงนี้ <laughs> บนปุ่นบนปุ่น <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปดูตรงนี้ ตรงนี้สวยอ่ะ เต็ม ตรงนี้สวย แล้วถ้าอยู่ตรงเนี้ย เต็มเต็มเลย แล้วถ้าอยู่บนศาลาเขียวบนเนี่ยก็จะเห็นวิวตีท้ายลงมาตั้งลุมมาเลย ถ้ามาก็ต้องอยู่เนี่ย เลี้ยงไอ้ตีเขียวๆไว้นะ ตรงลุมจะเห็นดังบนเต็มแผ่นเลย โอเค แค่นี้แหละนะ ประมาณนี้ ทุ่งบัวตองแม่อูคอ